ครับ นอดินครับผม เออพี่น้อง งามๆครับ ครับอีกนอนหนึงครับ ครับขุดแล้วอย่าลืมถมเด้อครับพี่น้อง ครับนอนนี่งามบ่ครับ คือบ่นอนน่ะ ครับพอเสียดายครับพี่น้อง งามครับ ครับน้องนี่ก็งามครับ เออ ขาวๆครับขาวๆพี่น้อง แข็งครับ อ่ามองนี่พอได้ครับ แข็งเกิน เบิดเท่านั้นครับงามๆ ครับป๊าดพี่น้องเลย คือมางามแท้ แข็งครับเอาคืนอีกอ่าโอเคมองนี้ครับ บุ้ยพี่น้อง งามๆครับ ครับเริ่มมันแล้วพี่น้อง พออีกแล้วครับ งาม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  งามบ่ครับงามบ่ แข็งครับผมนะประมาณนี้ครับ งามงามครับ ครับน้องงามงามพี่น้อง อืมพอได้ครับหมองนี้ ครับนอนนี่เง่าแล้วครับบ่เอาเด้อครับ ปล่อยจะเลื่อนเติบโตเลยครับ โอ้อ่อนอยู่ครับ ขาวจุนพ้นพี่น้อง ปาด ขาวๆเลยครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้ครับ อืม มาตรฐานพี่น้อง ครับแกพี่น้องเบิ้งครับ ครับอ่อนๆครับพี่น้อง อ่อนๆเลย ตัวที่ปอกอาจจะใส่ถุงครับ อย่ามันเปื้อนขี้ดินครับ ครับพี่น้องงามครับ สวยๆครับพี่น้องอ่อนๆ ย่านเปื้อนครับ เป็นที่ตมเนาะครับเนาะ ฝนตกดีครับ ตัวได้ปอกแล้วอาจจะใส่ถุงครับปอกให้พี่น้องเบิ้งครับ เป็นตะกินอยู่ครับอ่อนดี โอเค ครับไปต่อครับ โอ้โอเคเลยครับ ครับได้ประมาณนี้แหล้วครับพี่น้อง ปื๊ดงามๆพี่น้อง สามนอครับ ครับนอนี่บ่โศกบ่เอาเด้อครับเอาไว้ให้มันใหญ่ ครับ ทมไปก่อนบ่โศกสิเอาแค่สองนอนี่ครับ ปาดพี่น้อง ครับจะได้ประมาณนี้แหละครับ ลงต่ำหลายมันกัดแก่ครับ นี่ครับ ปาดสองนอครับ นี่นอสันครับ นอสันบ่เอาเด้อครับ ครับก็จะได้พ่อแล้วล่ะครับ มื้อนี้มาเบิ่งซื่อๆครับ นะครับได้ประมาณสิบกว่านอนี่แหละครับ อ่านี่ครับงามๆพี่น้อง โอ้ยคักเลยครับ โอ้ยอ่อนๆครับ อืดพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ งามๆครับ ครับหนอสร้างนี่ปลายๆมันสีแดงๆเลยครับเนี่ย นี่ครับเนื้อมันจะแดงๆครับบางเทื่อบ่าวโชคกับบ่ได้เอาปลายไว้หลายครับ ปลายมันอ่อนกัดจริงอยู่ครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่สีแดงๆมันบ่ค่อยดีได้ครับ ครับโอเคครับผม ในคลิปนี้บ่าวโชคอะเอาซ้ำนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้มาเบิ่ง อ่าหน่อไม้กันเริ่มออกแล้วครับโอ้ยุ่งกันหลายมือกับเปื้อนครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ครับมันๆครับ พอได้กินอยู่ดอกครับ